วันนี้อาหารคนป่วยแต่คนไม่ป่วยก็ทานได้เหมือนกันนะครับข้าวต้มหมูสับครับผมตั้งน้ำให้เดือดครับใส่ข้าวสารลงไปคนให้ทั่วนะครับใส่รสดีใส่ผงชูรสลงไปครับคนให้เดือดนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนห้ามปล่อยไว้นะครับไม่งั้นมันจะไหม้นะครับแล้วก็เรามาเตรียมหมูเลยนะครับหมูสับนะครับใส่รสดีลงไปใส่ซอสแม็กกี้ลงไปนะครับผมใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยนะครับก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆได้แบบนี้ครับแล้วเราก็ไปคนน้ำเดือดแล้วนะครับเดือดแบบสุดยอดแล้วนะครับข้าวก็สุกหน่อยเราก็ใส่คนอร์ลงไปด้วยนะครับและนำหมูที่ปั้นไว้นะครับเป็นก้อนเราเอามาใส่ลงไปครับก็จะได้แบบนี้สุกแล้วน่ากินมากแล้วก็ไปหั่นต้นหอมผักชีครับผมพร้อมเสิร์ฟครับนี่ครับแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปใส่กระเทียมเจียวลงไปใส่พริกไทยลงไปพร้อมเสิร์ฟแล้วก็กินได้เลยครับนี่เลยครับผมโอ้โหเป่าหน่อยนะครับเพราะว่ามันร้อนกัดเข้าไปคำแรกครับทุกคนดูจากหน้าตาอร่อยมากครับไม่อยากจะบอกว่ากัดเข้าไปคำแรกก็คือร้อนมากเลยครับทุกคนไปทำกินกันดูนะครับ
Wow.